ทฤษฎีกลับหลังหัน มนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี แนวคิดเพื่อใช้ชีวิตสู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ โดยปริณ แก้ววัชรพล มองให้เห็นความหวังดีนะคะ มองให้เห็นความหวังดี หัวข้อนี้เนี่ยก็จะพูดถึงกรณีที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกเนี่ยนะคะ เราก็ต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนใช่ไหมคะ อ่า มีการพูดคุยสื่อสาร มีความสัมพันธ์กับผู้คนต่างๆ ตั้งแต่เรามีโลกโซเชียลเนี่ยชีวิตเราก็เปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้สนใจหรือรับรู้เรื่องราวมนุษย์ขนาดนี้ใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยหยิบหัวข้อเรื่องนี้มาค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในวงสนทนาญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงคนรู้จักกันก็แล้วแต่นะ ถ้าเราเป็นผู้ฝึกจิตภายในนะคะ เรากำลังฝึกพลังภายในกันอยู่ เป็นแบบว่าผู้ฝึกตนภายใน เพราะเรารู้ว่าสาระสำคัญของชีวิตนะคะ เราไม่ได้เกิดมาเพียงแค่ดำรงกายสะสมทรัพย์นะคะ หรือว่ามีสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้ที่จะแบบคอยเปรียบเทียบกันเท่านั้นมนุษย์มงคลรู้ว่าสาระสำคัญของชีวิตคือเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้พัฒนาจิตวิญญาณของตน ดังนั้นค่ะ เราต้องมีจิตข้อหนึ่งประจำกายไว้เลยนะคะ ประจำกายประจำใจไว้เลยว่า ทุกๆความสัมพันธ์หรือการมีปฏิกิริยากับผู้อื่นค่ะ มองให้เห็นความหวังดีนะคะ มองให้เห็นความหวังดี ไม่ว่าคำพูดนั้นจะดูร้าย ดูแรง ดูเสียดแทงเราอย่างไรก็ตามนะคะมองให้เห็นความหวังดี เวลาเราพูดคุยสัมพันธ์ มีปฏิสัมพันธ์กัน มีคำพูด มีความรู้สึก มีการกระทำใดๆนะคะ กระทบมาที่ใจเรา ถามสองข้อกับตัวเองว่า หนึ่ง เจตนาส่วนดีของเขาคืออะไร สมมุติมีคนยัดเยียดความเห็นเขามาให้เรา ถามตัวเองสองข้อค่ะ หนึ่ง เจตนาส่วนดีของเขาคืออะไร โดยไม่ต้องไปหาความถูกผิดในคำพูดเขาอะค่ะ ไม่ต้องไปตัดสินว่าเขาพูดถูกหรือเขาพูดผิดนะคะ เจตนาส่วนดีของเขาคืออะไร แล้วไม่ต้องไปอยากรู้ด้วยว่ามันมีจริงหรือเปล่าเจตนาดีของเขาเนี่ย <laughs> พื้นฐานของจิตมนุษย์เนี่ย อย่างมนุษย์มงคลเนี่ยนะคะ พวกเราจะมีพื้นฐานจิตเป็นสารตั้งต้นเลยว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนดีเพราะทุกคนมาจากแหล่งที่มาจิตวิญญาณเดียวกัน คือความพิสุทธิ์ ถ้าจิตผู้นั้นมีความหมองหม่นนะคะ มีความคิดร้าย มีความไม่ปรารถนาดีกับใครก็แล้วแต่ นั่นคือการปรุงแต่งมันขึ้นมา ดังนั้นเราจะมีข้อที่เป็นจุดตั้งต้นนะคะ มองคนเนี่ยจะมองว่าเขามีพื้นฐานจิตอันดีเสมอ เพราะต้นกำเนิดมาจากแหล่งเดียวกันถ้าเราบอกว่าจิตผู้นั้นเป็นจิตไม่ดี แปลว่าเราให้ความหมายว่าจิตพระผู้สร้างไม่ดี ซึ่งมันไม่ใช่ พื้นฐานตั้งต้นเราต้องคิดก่อนว่าคนทุกคนนะคะมีพื้นฐานจิตอันดี ดังนั้นไม่ว่าเขาจะมีเจตนาดีกับเราไหมนะคะจะมีสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งหรือเปล่าสำหรับสิ่งที่เขาส่งพลังมาให้เราเนี่ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราจะไม่ไปไปวิจารณ์หรือว่าเข้าเข้าใจความคิดเขาณเวลานั้นเรากำลังเข้าใจพื้นฐานจิตของเขามากกว่านะคะถามตัวเองว่าเขามีเจตนาดีส่วนที่ดีคืออะไร ข้อที่สองค่ะก็ถามตัวเองกลับมาถามตัวเองว่าสิ่งนี้ส่งผลดีให้ฉันอย่างไร เช่นสมมุติปรินยกตัวอย่างว่าญาติพี่น้องไม่เจอกันนานอยู่ดีๆก็มาถามปรินว่าขับรถอะไรมา ปรินอาจจะให้ความความหมายกับมันในเชิงแบบสร้างสรรค์ว่าข้อที่หนึ่งเจตนาที่ดีของเขานะคะคือ เขาเป็นห่วง เขาอยากจะรู้ความเป็นไปในชีวิตเราเขาไม่เจอเรานานเขาเลยไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถยังไงเป็นญาติพี่น้องเขาอะค่ะเขาไม่รู้เรียกว่าต้นทุนของเราณปัจจุบันเขาก็อยากจะทำความรู้จักแต่การทำความรู้จักของเขาก็ถูกปรุงแต่งโดยสังคมคือการเอาวัตถุมาวัดว่าเด็กคนนี้มีชีวิตดูแลชีวิตตัวเองได้ดีมากน้อยแค่ไหน เท่านั้นเองเจตนาที่ดีนะคะเราไม่สนใจว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเขาคิดด้วยอะไรแต่ว่าเจตนาอันดีของเขาคืออะไร มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมคะคิดซะว่าเขาอยากจะรู้ที่มาที่ไปของเราข้อที่สองก็เลยถามตัวเองต่อว่าแล้วสิ่งนี้มันดีกับฉันยังไง เราก็รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมคะว่าเราขับรถอะไรมาหรือเรานั่งรถเมล์มาหรือเรานั่งแท็กซี่มา ทีนี้เราก็ถามตัวเองว่าสิ่งนี้มันส่งผลดีกับฉันอย่างไรเช่นสมมุติว่าสมมติไม่ใช่ปรินสมมติเป็นคนอื่นที่ เอ่อยังไม่มีรถขับ ก็เลยได้ได้สะท้อนกลับมาที่ตัวเองว่าอืมเนี่ยแหละเนาะสังคมมนุษย์นะคะเขาก็จะต้องถามเราเขาจะต้องดูความสามารถเราผ่านวัตถุที่เราครอบครองนะคะเราก็จะได้เห็นใจตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเหตุใดเราถึงไม่มีรถขับ เราอยากมีไหมทำไมเราถึงยังมีไม่ได้ เรายังต้องทำอะไรอีกนะคะเพื่อที่จะได้มีความสะดวกสบายทางโลกมากขึ้น เออเราก็เห็นใจตัวเองอีกว่าเราใจตุบๆไหมเราโมโหไหมนะคะแล้วเราตัดสินตัวเองผ่านวัตถุเหมือนที่คนอื่นเขาตัดสินเราไหม ถ้าเราขับรถคันเล็กๆมามีคนถามแบบเนี้ยเรารู้สึกดูถูกตัวเองไหมเราจะได้แน่ใจไงคะว่าสิ่งที่เราเลือกอ่ะมันใช่สิ่งที่เราอยากจะทำจริงหรือเปล่า สิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นไปด้วยความภูมิใจของเราไหม มนุษย์มงคลเราเคยคุยกันใช่ไหมคะว่าเราเลือกใช้ข้าวของเราต้องภูมิใจกับมัน ชนิดที่ว่ากล้าเปิดเผยกับทุกคน และไม่ว่าใครจะมีคำถามมีความคิดเห็นกับสิ่งที่เรากำลังเป็นไลฟ์สไตล์เราอย่างไร เราก็เพียงแต่ยิ้มรับความเห็นแต่ไม่ตัดสินตัวเอง เวลาสมมุติมีใครโยนคำพูดนะคะ ความคิดเห็นของเขาเข้าสู่ชีวิตเราเนี่ย เขาอาจจะโยนเพชรโยนพลอยเข้ามาก็ได้ เช่นเขาให้ให้คำพูดดีๆกับเรา คำพูดที่เป็นประหนึ่งเพชรนะคะ ที่ประดับชีวิตเราได้ตลอดชีวิต หรือจะเป็นคำพูดที่หมายถึงเป็นก้อนกรวดที่กะจะปาให้เราเจ็บปวดเท่านั้นนะคะ มนุษย์มงคลก็จะมีวิธีการก็คือก่อนจะรับความเห็นหรือคำพูดของเขาเข้าสู่ชีวิต ให้เสกมันเป็นเพชรก่อน นะคะคุณจะโยนขี้หมาเข้ามาก็ได้ แต่เสกให้เป็นเพชรก่อน จะเสกยังไงล่ะ จะเสกให้ก้อนขี้หมาที่เขาโยนเข้ามาเนี่ย มันกลายเป็นเพชรในชีวิตเราได้ยังไงนะคะ ก็เสกด้วยสองคาถาค่ะ คาถาแรกก็คือหาเจตนาดีของเขาให้เจอ หาให้เจอไม่ได้แปลว่าเขามีนะ แต่เราตีความไปเองนะคะว่าเจตนาอันดีของเขาคืออะไร หรืออาจจะคิดไปในแบบแฟนตาซีเลยก็ได้นะคะว่า อันนี้น่าจะเป็นสารจากคุรุส่งมานะคะ เป็นสารจากจักรวาลส่งมาก็ได้ เพื่อกระตุ้นเราเรื่องนี้ เราอาจจะละเลยเรื่องนี้ไป หรือคุรุแค่อยากจะถามเราว่าเราแน่ใจชีวิตที่เราใช้อยู่ตอนนี้หรือเปล่า มนุษย์มงคลต้องภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ในทุกๆปัจจุบันขณะของเรา เราจะต้องกล้าเปิดเผยตัวเองกับทุกคนด้วยภาพที่เราเป็นณปัจจุบัน เพราะสิ่งที่เราเป็นณปัจจุบันคือเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับเรา ดังนั้นเราเราภูมิใจจริงหรือเปล่า ถ้ามีคนเขาถามเราแบบนี้ เขาดูถูกนะคะ เขาเยาะเย้ย เขาเปรียบเทียบเรากับคนอื่น มันก็ไม่เกิดผลกระทบอะไรกับเรา เพราะว่าเราภูมิใจในตัวเอง แล้วเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราเป็นคนที่รู้สถานะตัวเองดีที่สุด ถ้าคุณอยู่แบบนี้ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ความเห็นใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ชีวิตมันมีตั้งหลายรูปแบบ ชีวิตมันมีหลายไลฟ์สไตล์อะค่ะ มัน มันมีวิถีที่เยอะมาก แต่ละบุคคลเป็นปัจเจก เพราะฉะนั้นเราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราเลือก และรู้ว่ากำลังเดินทางไปในสิ่งที่เป็นสุขขึ้นเรื่อยๆ เป็นสุขจริงสงบแท้ด้วยนะ ไม่ใช่สุขจากการได้มา หรือว่าทุกข์จากการเสียไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่มากระทบ มันเป็นเพียงแค่ตัวสะกิดนะคะ ให้เราถามตัวเองให้ชัดเจนขึ้นไปอีกเท่านั้น ในข้อที่สองที่ถามว่าสิ่งนี้สร้างผลดีให้ฉันอย่างไร ก็เพียงแค่มาสะกิดเรานะคะว่า เอ๊ะ เรายังมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเลือกให้ชีวิตหรือเปล่า แล้วเราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่พลังสร้างสรรค์ค่ะ แล้วคุณก็จะไม่โกรธคนนั้นจะไม่ติดกรรม คุณจะไม่ต้องเกิดมาเจอคนแบบนี้ซ้ำซากนะคะ เขาก็จะไปในทางของเขาไปพัฒนาจิตของเขาต่อไปนะ ส่วนเราก็ไปในทางสร้างสรรค์แบบที่เราเลือก ต่างคนก็ต่างไปดีทั้งนั้นนะคะ ถามสองข้อ เจตนาส่วนดีของเขาคืออะไร และสิ่งนี้สร้างผลดีให้ฉันอย่างไรนะคะ เมื่อเราเห็นเจตนาที่ดี และเห็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ นอกจากที่เราจะกลับมาดูจิตดูใจตัวเองนะคะ ถามตัวเองให้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆแล้วเนี่ยค่ะ เมื่อนั้นแล้วนะคะ เมื่อได้เห็นแล้ว เมื่อเห็นเจตนาดีและสิ่งที่ดีนั้นแล้วสองข้อเมื่อกี้ ก็จงขอบคุณซะนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณสารจากคุรุที่ฉันได้รับมาในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันได้เห็นตัวเองชัดเจนมากขึ้น ขอบคุณที่ฉันได้รู้ว่าสิ่งที่ฉันเลือกให้ชีวิตเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า ดังนั้นเราจึงขอบคุณนะ ขอบคุณได้ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่มาให้ความเห็น ขอบคุณทุกคนที่มา มาส่งสัญญาณนะคะ เพื่อให้ฉันรู้จักตัวเองมากขึ้น ฉันจะได้ถามตัวเองว่าชีวิตฉันตอนนี้ใช่หลุมหลบภัยหรือเปล่า ถ้ามีคนมาให้ความเห็นกับชีวิตแล้วฉันก็ อืม เขาพูดถูกนะคะ ใช่ ฉันก็ไม่พอใจชีวิตฉันเหมือนกัน เขามาจี้ใจดำฉันเหลือเกิน แปลว่าวันนี้คุณไม่ได้พอใจกับชีวิตจริง แปลว่าวันนี้คุณยังไม่สีโรราบต่อกฎที่บอกว่าคุณอยู่ในที่ที่เหมาะสมในทุกปัจจุบันขณะ แสดงว่าคุณยังรู้สึกว่าตัวคุณน่ะดีกว่าสิ่งที่ตัวเองได้รับ นั่นแปลว่าคุณกำลังท้าทาย และไม่ยอมรับกฎข้อเดียวของเกมจักรวาล ว่าคุณคิดเลือกพูดทำแบบไหนได้แบบนั้น แปลว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณเป็นเหตุให้ชีวิตคุณเป็นแบบนี้ คุณเลยคิดว่าคุณได้สิ่งที่ไม่คู่ควร คุณกำลังดูถูกระบบจักรวาลว่าส่งของผิด คุณกำลังคิดว่าตัวคุณเป็นจุด error ของจักรวาลแสนล้านปี ขึ้นมาได้ยังไง คุณคือหนึ่งในแสนล้านที่ระบบผิดเหรอ ถึงได้ส่งข้าวของเงินทองผู้คน สถานการณ์ชีวิตผิดมาให้คุณ มันไม่มีอะไรผิด มันถูกต้องทุกอย่าง ถ้าคุณซีโรราบต่อกฎเล็กๆของเกมจักรวาลที่ปรินเขียนในหนังสือเล่มเล็กๆเอาไว้เนี่ย จริง คุณจะไม่มีสภาวะนั้น มันจะมีแต่การยิ้มรับและขอบคุณเท่านั้น ยิ้มรับและขอบคุณ และทำในสิ่งที่เดินไปสู่เส้นทางของการพัฒนาเสมอ เดินอยู่กับความสร้างสรรค์ในตัว ไม่เคยลืมพลังสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ในตน ไม่เคยกลัวที่จะไม่ได้อะไร ถ้าคิดเลือกพูดทำสิ่งไหนมันย่อมได้สิ่งนั้น ถ้ายังไม่ได้ก็แปลว่ามันยังไม่ถึงจุดวาระของมัน สสารต้องมีการประกอบฟอร์มตัวกว่ามันจะมา หรือเผื่อที่ไว้นิดหนึ่งสำหรับพลังงานที่เราคิดพูดทำในอดีตที่เราจำไม่ได้ มันอาจจะทำให้สิ่งนั้นล่าช้าออกไป หรือได้ในสิ่งที่คล้ายๆกันเข้ามา อาจจะไม่เป๊ะ แต่มันไม่เคยผิดนะคะ กับสิ่งที่เราได้เลือกเป็นต้นเหตุ แค่นั้นเองชีวิตก็สบายแล้วนะคะ ดังนั้นเทปในวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ตามนี้นะคะ ถ้าเราเจอการกระทบกระทั่งนะคะ เข้ามาในในชีวิตเรา ลองถามตัวเองสองข้อ เพื่อหาพลังสร้างสรรค์ในตัว และจะได้รู้ใจตัวเองมากขึ้น จากนั้นเมื่อเห็นแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สมัครสมาชิกช่องหรือ Subscribe ช่อง เดินทางสู่แสนซับไปด้วยกันนะคะ และเพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆในอนาคต ก็ขอให้เพื่อนๆได้เซฟหรือแชร์เก็บไว้ด้วย ถ้ามีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้หรือต้องการจะฟังหัวข้อไหนเป็นพิเศษ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยความสุภาพอ่อนโยนมีเมตตาต่อกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ